สวัสดีค่ะ ขวัญหทัยธนงจิตจากสถานีวิจัยปากช่องนะคะ ก็เล่าถึงประวัติก่อนเป็นนักวิจัยที่สถานีวิจัยปากช่องทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของมะม่วงนะคะ วันนี้คลิปวันนี้ก็จะมาสอนเรื่องของการจำแนกพันธุ์มะม่วงนะคะ จริงๆตัวมะม่วงเองที่สถานีวิจัยปากช่องนี่ปลูกไว้กว่า100กว่าพันธุ์นะคะ มีทั้งพันธุ์ไทยและพันธุ์ต่างประเทศนะคะ พันธุ์ไทยก็เช่นพามขายเมียแขกขายตึกสาวน้อยลืมผัว มะม่วงพันธุ์ต่างประเทศนะคะ ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศแล้วก็นำมาปลูกที่สถานีวิจัยปากช่องมานานมากแล้วนะคะ ก็มีจำนวนกว่า 50 พันธุ์ด้วยกันนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นมะม่วงต่างประเทศพันธุ์ที่เป็นในเชิงเศรษฐกิจนะคะแล้วเก็บรวบรวมพันธุ์นะคะ ส่วนใหญ่ที่นำเข้าพันธุ์ต่างประเทศมาเนี่ยก็เพื่อจะเป็นแหล่งพันธุกรรมนะคะ เพื่อจะปรับปรุงพันธุ์ให้ ปรับปรุงพันธุ์ลูกผสมพันธุ์ใหม่ขึ้นนะคะ ส่วน คลิปวิดีโอเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการจำแนกมะม่วงออกเป็น 3 อย่างด้วยกันนะคะ ขอจำแนกเป็น 3 อย่างก็คือ 1 เป็นมะม่วงพันธุ์เศรษฐกิจนะคะ ที่จะมาแนะนำให้พวกเรารู้จัก 2 เป็นมะม่วงพื้นเมืองหรือมะม่วงโบราณนะคะ ที่มีชื่อแปลกๆนะคะ 3 คือมะม่วงต่างประเทศนะคะ ที่มีทั้งศักยภาพทางเศรษฐกิจนะคะ หรือมีเก็บรวบรวมพันธุ์เอาไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้ตามไปที่แปลงสถานีวิจัยปากช่องกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แปลงสถานีวิจัยปากช่องนะคะ ตัวนี้เป็นแปลงมะม่วงรวบรวมพันธุ์นะคะ ไว้กว่า100 พันธุ์เลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเก็บเกี่ยวผลผลิตกันนะคะ ตัวนี้เป็นมะม่วง R2E2 นะคะ เป็นมะม่วงพันธุ์ลูกผสมนะคะ จากออสเตรเลียนะคะ ลูกค่อนข้างใหญ่แล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวนี้แอบเห็นว่ามีผลสุก เดี๋ยวเราไปเก็บกัน มาตามมา โอ้โห สีสวยไหมคะ ลักษณะของ R2E2 ก็เป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ ลูกใหญ่เกือบกิโลก็มีเลย แล้วก็สีสันสวยงามมีทั้งสีแดงแล้วก็ตัวนี้สุกแล้วนะคะ พร้อมจะเก็บเลย เก็บแล้วนะ โอ้โห เกือบเท่าหน้าเลย อย่าอิจฉากันนะคะ ลองมาชิมกัน จริงๆ มะม่วง R2E2 เนี่ยเนื้อค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เมล็ดค่อนข้างลีบนะ ตัวเนี้ยเป็นมะม่วงเศรษฐกิจที่น่าปลูกอีกพันธุ์ต่อไปนะคะ จริงๆพันธุ์นี้นะคะ ลูกค่อนข้างใหญ่ ค่ะ แต่ตัวนี้ยังสุกแก่หรือโตไม่เต็มที่นะคะ บอกได้เลยว่าใหญ่ประมาณ1กิโลนะคะ ในไทยเรียกมันว่า เขียวใหญ่เขียวสามรสงามเมืองย่า นะคะ หรือนวลคำซึ่ง ไม่แนะนำให้เรียกพันธุ์เหล่านี้นะคะ เพราะเป็นการที่เอาพันธุ์ของเขาเนี่ยมาปรับเปลี่ยนชื่อนะคะ ถ้าเราเห็นมะม่วงนะคะ ลูกใหญ่ๆทรงแบบนี้นะคะ คือพันธุ์จินหวงนะคะ พันธุ์จินหวง ดูพันธุ์จินหวงลักษณะทรงผลคล้าย น้ำดอกไม้เลยเนาะนะคะมะม่วงพันธุ์ยู่เหวินหรือแดงจักรพรรดินะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เป็นพันธุ์การค้าเหมือนกันนะคะตอนนี้กำลังฮิตเลยเพราะคนไทยเนี่ยกำลังชอบมะม่วงสีหรือสีแดงๆหรือ มะม่วงที่ลักษณะแปลกๆแบบนี้นะคะรสชาติดีนะคะไม่ค่อยมีกลิ่นขี้ใต้นะ พันธุ์นี้นะคะ เป็นพันธุ์ที่น่าปลูกนะมันค่อนข้างที่จะทนโรคทนแมลงเอาซะมากๆเลยเพราะว่าตัวเปลือกของเขาค่อนข้างหนานะคะเวลาสุกนะคะสีผิวก็จะสวยนะคะ ออกดกมากๆลูกก็ใหญ่มากๆนะคะตัวนี้เห็นไหม นะคะสีสันสวยงามมากมะม่วงเศรษฐกิจพันธุ์ต่างประเทศนะคะที่แนะนำที่ให้ปลูกตอนนี้แล้วก็มีชื่อเสียงและสามารถขายได้ทั่วประเทศนะคะหรือส่งออกได้ก็จะมีอยู่หนึ่งก็คือพันธุ์ R2E2 นะคะ พันธุ์ R2E2 เป็นมะม่วงที่ลูกขนาดใหญ่นะส่วนใหญ่ที่พันธุ์ต่างประเทศที่มีชื่อเสียงช่วงนี้ก็คือลูกขนาดใหญ่นะคะพันธุ์ R2E2 เนื้อเยอะลูกใหญ่เมล็ดลีบนะคะลักษณะภายในของ R2E2 ก็สีสันสวยงามนะคะสีสันสวยงามเลยนะ ก็อีกพันธุ์หนึ่งก็คือยู่เหวินนะคะลูกใหญ่นะหรือแดงจักรพรรดิบางทีก็สีม่วงทั้งผลเลยนะคะพันธุ์นี้ก็อร่อยกินหำๆก็ได้นะคะอีกพันธุ์หนึ่งคือ จินหวงนะคะจินหวง เขียวใหญ่งามเมืองย่านะคะนวลคำตัวนี้เหมือนกันลูกละ1กิโลมะม่วงเศรษฐกิจนะคะคำว่ามะม่วงเศรษฐกิจก็คือมะม่วงที่เป็นการค้าสามารถขายได้ทั้งในประเทศและก็สามารถส่งออกได้นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ามะม่วงเศรษฐกิจนะคะที่ส่วนใหญ่ก็เป็นที่รู้จักอยู่แล้วเนาะนะคะเดี๋ยวมาดูความแตกต่างของมันนะคะแล้วก็ ตลาดเป็นยังไงบ้างนะคะ มะม่วงพันธุ์แรกนะคะก็เป็นพันธุ์น้ำดอกไม้สีทองนะคะมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนี่จริงๆเป็นพันธุ์การค้าอันดับหนึ่งเลยนะคะบางคนสงสัยนะคะว่ามะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยมันต่างกับมะม่วงน้ำดอกไม้ยังไงนะคะคำว่าน้ำดอกไม้สีทองก็คือจะมีเมื่อสุกเนี่ยผิวจะเป็นสีเหลืองทองนะคะแล้ว ทำไมบางคนบอกว่าปลูกที่บ้านเนี่ยมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองไม่เห็นมันจะทองแบบที่เขาขายเลยนะคะมันก็มีเทคนิคนะคะเทคนิคก็คือใช้กระดาษคาร์บอนนะคะกระดาษคาร์บอนคืออะไรดูเลยนะคะ กระดาษคาร์บอนนะคะจะข้างนอกจะเป็นสีน้ำตาลข้างในจะเป็นสีดำตัวนี้จะช่วยในการลดคลอโรฟิลหรือลดสีเขียวนี่แหละให้มีสีทองนวลนะคะเป็นวิธีทางการค้าของไทยนี่แหละนะคะเมื่อห่อแล้วก็จะได้พันธุ์ที่มีสีทองสวยเลยนะคะ แต่ถ้า บางคนเคยเห็นไหมมะม่วงน้ำดอกไม้ เบอร์4ที่คัดเลือกพันธุ์มาโดยที่ พอดีมีบังเอิญว่ามีกิ่งหนึ่งนะคะที่ออกแบบทวายคำว่าออกทวายก็คือ ออกผล 3 ฤดูหรือมีการออกดอกนอกฤดูนะคะ น้ำดอกไม้เบอร์4เองนะคะ ถามว่าเป็นพันธุ์เศรษฐกิจไหม เป็นพันธุ์เศรษฐกิจนะ ในต่างประเทศบางทีก็ชอบพันธุ์นี้นะคะ น้ำดอกไม้เบอร์4มีข้อแตกต่างกับน้ำดอกไม้สีทองยังไงนะคะ ก็คือสีผิวของน้ำดอกไม้เบอร์4อาจจะเวลาสุกนะคะ จะไม่เป็นสีทองเท่ากับน้ำดอกไม้สีทองนะคะ นี่คือมะม่วงโชคอนันต์นะคะ ออกดกเลยทีเดียวนะคะ มะม่วงโชคอนันต์ก็จริงๆแล้วเป็นมะม่วงที่ถ้าพูดถึงเนี่ยก็เหมาะเอามาแปรรูปนะคะ ลูกไม่ใหญ่มากนะคะ เหมาะที่จะเอามาแปรรูปนะคะ เมื่อแปรรูปแล้วก็จะได้ลักษณะที่ เนื้อแข็ง สังเกตว่าโชคอนันต์เนี่ยเนื้อจะแข็งเมื่อแปรรูปแล้วมันรสชาติดีรสชาติอร่อยและสีสวยนะคะ มะม่วงโชคอนันต์นะคะ ออกดกมากนะคะ ออกดกค่อนข้างออกดกแล้วก็เขาบอกว่าเป็นทวายนะคะ มะม่วงทวายคือมะม่วงที่มันออก ได้ทุกฤดู หรือถ้าเราใช้สารที่ช่วยในการกระตุ้นให้เกิดการออกผลเนี่ยก็จะเป็น ทำให้ออกผลได้ง่าย เช่นใช้สารแพคโคบิวทาโซนะคะ จะออกผลได้ง่ายนะคะ แล้วก็ออกได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ เป็นมะม่วงพันธุ์การค้าอีกอันนึงที่ เหมาะที่จะปลูกเพื่อการส่งออกเนาะ เพราะว่าเราจะได้มีมะม่วงขายตลอดทั้งปีนะคะ รสชาติอร่อยแปรรูปอร่อยนะ มะม่วงมหาชนกนะคะ จริงๆมะม่วงมหาชนกเนี่ยเป็นพันธุ์การค้าอันดับ2ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ มะม่วงมหาชนกเนี่ยได้จากความบังเอิญก็คือการ ปลูกเมล็ดนะคะ แล้วก็กลายเป็นลูกผสมนะคะ ลักษณะดีของเขาก็คือเป็นมะม่วงที่มีสี นะคะ สีแดงมีกลิ่นนะคะ มีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาเลยทีเดียวนะคะ มะม่วงมหาชนกนะคะ เป็นมะม่วงที่ ถามว่าชื่อดีมากๆเลยเหมือนพระมหาชนกนะคะ เป็นพันธุ์ที่เป็นพันธุ์การค้าอันดับ2เลยนะคะ แล้วก็เมื่อนำมาแปรรูปก็จะได้ลักษณะของ ผลที่ กลิ่นเป็น มะม่วงมีกลิ่นนะคะ กลิ่นหอมบางคนก็ชอบนะคะ มหาชนกเนี่ยเป็นพันธุ์การค้าเลยนะคะ อย่าลืมปลูกไว้ติดบ้านไว้ก็ดีนะ ทั้งแปรรูปทั้งขายขายดีด้วย แล้วก็ออกดกด้วยนะคะ สีสันก็สวยงามนะ สำหรับมะม่วงนะคะที่แนะนำนะคะก็เป็นมะม่วงเศรษฐกิจนะคะ มะม่วงเศรษฐกิจเนี่ยขอสรุปสั้นๆเลยนะคะว่าเราควรปลูกพันธุ์ไหนบ้างและพันธุ์ไหนเนี่ย สามารถส่งออกได้หรือแปรรูปได้นะคะ ก็วันนี้ขอสรุปเรื่องของมะม่วงเศรษฐกิจให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นอันแรกคือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง เป็นพันธุ์การค้าอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ส่งออกไปยังต่างประเทศได้นะคะ รสชาติหอมหวานและเป็นที่ชอบของต่างประเทศเพราะว่า ลูกขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ รสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ ไม่มีกลิ่นและผิวสีค่อนข้างสวยนะคะ ขายได้ง่ายนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยเป็นเศรษฐกิจนะคะ มันมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมากมายที่ส่งออกไปยังต่างประเทศนะคะ ยังไงมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองก็ยังเป็นอันดับหนึ่งและเป็นเอกลักษณ์ของมะม่วงในประเทศไทยอยู่แล้วนะคะ ก็มีอีกอันนึงก็คือมะม่วง อันนี้ขอโทษที มะม่วง น้ำดอกไม้เบอร์4นะคะมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์4เป็นมะม่วงที่ ผิวก็ไม่ทองเท่ากับมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองแต่รสชาตินี่โอเคแล้วก็อร่อยนะคะ ลูกใหญ่นะคะ แล้วก็ ออกผลดกนะคะ แปรรูปได้แล้วก็ส่งออกยังต่างประเทศได้เหมือนกันนะคะมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์4นะมันมาจากการกลายพันธุ์ของมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ โดยการคัดเลือกของนักปรับปรุงพันธุ์นะคะ คัดเลือกไปเจอกิ่งพันธุ์กิ่งหนึ่งของมะม่วงน้ำดอกไม้ที่ออกดอกทวายนะคะ ออกดอกทวายปั๊บก็เลยคัดเอามาปลูกแล้วก็คัดเลือกจึงได้มะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์4ขึ้นมานะคะคำว่าเบอร์4ก็เป็นจำนวนกิ่งที่นะคะ ประมาณนี้นะคะ น้ำดอกไม้เบอร์4ก็เลยเป็นเศรษฐกิจที่น่าปลูกอีกพันหนึ่งนะคะ อีกอันนึงก็คือมหาชนกนะคะ มหาชนกเป็นพันธุ์การค้าทางเศรษฐกิจอีกพันหนึ่งนะคะ เป็นพันธุ์ที่ จริงๆก็เกิดจากการเพาะเมล็ดนะคะ เกิดการกลายพันธุ์นะคะ นักวิจัยหรือนักวิจัยเนี่ยได้ไปศึกษาดูนะคะ จำแนกทาง DNA แล้วพบว่าเป็นพันธุ์ของหนังกลางวันผสมกับพันธุ์ซันเซ็ตนะคะ พันธุ์นี้ข้อดีคือมีสีนะคะ สีสวยแต้มสีสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ สามารถเอามาแปรรูปได้นะคะ ตัวนี้มหาชนกนะคะ เป็นพันธุ์เศรษฐกิจอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ ทีนี้มีอีกก็คือพันธุ์ โชคอนันต์นะคะ โชคอนันต์เป็นพันธุ์การค้าที่น่าปลูกอย่างหนึ่งก็คือเพราะว่าเขาออกตลอดทั้งปีออกดกแล้วก็ผลลักษณะผลเนี่ย เนื้อมันจะแข็งนะเนื้อแข็งพอส่งออกแล้วส่งออกได้ง่ายนะคะ เก็บได้นานนะคะ และแปรรูปได้นะ แล้วก็ออก นอกฤดูง่ายนะคะ โชคอนันต์รสชาติอร่อยแล้วก็ดกนะยิ่งพันธุ์เศรษฐกิจอีกพันธุ์หนึ่งที่น่าปลูกนะคะ พันธุ์ที่เอามาแปรรูปได้นะคะ นอกจากพันธุ์เศรษฐกิจที่ทานผลสดก็เอามาแปรรูปได้ เช่นโชคอนันต์เมื่อกี้ก็สามารถมาแปรรูปได้เหมือนกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่ยังมาแปรรูปได้ไม่เยอะก็คือได้เยอะๆก็คือพันธุ์ แก้ว มะม่วงแก้วเป็นมะม่วงแก้วที่ สามารถแปรรูปตั้งแต่ดองแช่อิ่มกวนนะคะ พวกนี้จะให้ลักษณะเนื้อใสแก้วก็เลยเป็นพันธุ์เศรษฐกิจที่น่าปลูกนะคะ แก้วขมิ้นนะคะ เป็นนำเข้าพันธุ์จากกัมพูชานะคะ แก้วขมิ้นจริงก็มีชื่อของกัมพูชาอยู่แล้วนะคะ แต่ไทยเอามาเปลี่ยนเป็นชื่อแก้วขมิ้น เพราะว่าเวลาสุกหรือเวลาแก่เนี่ยมันจะมีผิวคล้ายสีคล้ายขมิ้นนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่เอามารับประทานผลสดนะคะ ขายตามท้องตลาดทั่วไป ขายตามร้านผลไม้หรือรถเข็นผลไม้นะคะ เป็นพันธุ์ที่น่าปลูกนะคะ ออกดกมากๆ แล้วก็รสชาติอร่อยไม่เปรี้ยวเวลาหามไม่เปรี้ยว แล้วก็ตอนหามเนี่ยจะออกหวานๆด้วยนะ เป็นพันธุ์เศรษฐกิจที่น่าปลูกอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ แก้วขมิ้นนะคะ อีกอันนึงนะคะ เป็นพันธุ์ เขียวเสวยนะคะ ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักพันธุ์เขียวเสวยเนาะนะคะ แต่จริงๆในต่างประเทศไม่รู้จักพันธุ์นี้นะคะ เพราะว่าต่างประเทศจะไม่ค่อยกินมะม่วงที่ มะม่วงมันหรือมะม่วงที่ยังเขียวอยู่ ในต่างประเทศเนี่ยชอบกินมะม่วงที่สุกนะคะ ดังนั้นพันธุ์นี้ก็เลยไม่ได้รับการยอมรับจากต่างประเทศเท่าไหร่ เพราะเขาไม่ค่อยรู้จักนะคะ แต่ก็มีบางที่ที่รู้ว่าพันธุ์เขียวเสวยเนี่ยอร่อยนะคะ ก็ส่งออกได้บ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าในไทยปลูกเลย เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเขียวเสวยใครๆก็กินกันเนาะนะคะ มะม่วงพันธุ์ พื้นเมืองหรือพันธุ์โบราณนะคะ ที่ชื่อแปลกๆนะคะ ในสถานีวิจัยปากช่องนะคะ ขอเน้นย้ำในเรื่องของปลูกในสถานีวิจัยปากช่องนะคะ มะม่วงพันธุ์พื้นเมืองหรือโบราณเนี่ยจริงๆมีชื่อมากกว่า 200 พันธุ์นะคะ เป็นพันธุ์ที่เราไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้จักนะคะ แต่สถานีวิจัยปากช่องเก็บรวบรวมไว้ประมาณ 50 พันธุ์นะคะ วันนี้จะยกตัวอย่างนะคะ มะม่วงพันธุ์ที่อาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนะคะ หรือรสชาติอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างเนาะ เพราะว่าถ้าพูดถึงว่าเป็นมะม่วงพันธุ์โบราณแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่คนไทยตอนนี้คือคัดเลือกพันธุ์ที่มันรสชาติอร่อยนะคะ แต่ถามว่าทำไมต้องปลูกและรวบรวมพันธุ์ไว้ก็เพราะว่ามะม่วงพื้นเมืองบางทีนะคะ มีศักยภาพในเรื่องของเช่นทนโรค มี พันธุกรรมด้านเรื่องของความเตี้ยนะคะ รสชาติอร่อยรสชาติหวานนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปดูกัน มะม่วงทองปลายแขนนะคะ ที่ว่าทองปลายแขนก็คือเวลาที่มันสุกเนี่ย สีจะออกทองทองแต่ลูกไม่ ใหญ่มากนะคะ ลูกค่อนข้างเล็กนะคะ ออกดกนะ มะม่วงทองปลายแขนเคยได้ยินกันหรือเปล่า ไปก็มะม่วงหงสาวดีนะคะ หงสาวดี ก็ลูกค่อนข้างเล็กนะคะ จริงๆชื่อเนาะเหมือนจะมาจากพม่าจริงก็ปลูกในไทยนี่แหละนะคะ แต่ว่าที่มาจริงๆเนี่ยประวัติจริงๆก็อาจจะเกี่ยวข้องกับทางพม่านะคะ แต่ว่ามะม่วงนี้ก็ดกแต่ลูกค่อนข้างเล็กนะคะ เดี๋ยวเทียบกับฝ่ามือให้ดู นะลูกค่อนข้างเล็กเลยนะคะ ก็ยังไม่มีศักยภาพทางการค้านะ แต่ถ้าเก็บรวบรวมพันธุ์ไว้ก็โอเคนะคะ พันธุ์นี้ ทุเรียนที่เห็นนะคะ ไม่ใช่ต้นทุเรียนแต่อย่างใดนะ มันคือต้นมะม่วงนะคะ แต่ดันชื่อทุเรียนนะคะ ลูกค่อนข้างจะใหญ่นะคะ ลูกกลมๆป้อมๆแบบนี้นะคะ ทุเรียนเนี่ยจริงๆถ้าบอกว่ามันรสชาติเหมือนทุเรียนไหมมันก็คงไม่เหมือนนะคะ แต่ก็รสชาติพอใช้ได้ น่าจะลองเพราะว่ามันชื่อแปลกดีนะคะ มะม่วงทุเรียนนะคะ อันนี้ทุเรียนใกล้สุกแล้วค่ะ เนื้อข้างในเป็นสีเหลืองสังเกตด้านบนเลยว่ามันออกเป็นสีส้มๆด้วยซ้ำนะคะ สีส้มสีเหลืองด้วยซ้ำนะคะแล้วน่ากินมากใช่ไหมเดี๋ยวมาลองกันเนาะว่าเมื่อมันสุกแล้วในทุเรียนจะเป็นยังไง พันธุ์แก้มแดงนะคะ เป็นพันธุ์หนึ่งที่ก็มีคนรู้จักกันเยอะมากนะคะทำไมมันชื่อแก้มแดงก็เพราะว่าก็เห็นอยู่แล้วนะคะ มันจะมีสีแดงๆนะคะ แต้มอยู่นะคะ พันธุ์แก้มแดงเนี่ยจริงๆก็มีศักยภาพนะคะ ก็คือเอามาแปรรูปได้นะคะ แล้วทำเป็นมะม่วงอบนะคะ มะม่วงแปรรูปน่าจะโอเคนะคะ แต่ข้อเสียของเขาคือลูกจะค่อนข้างเล็กนะคะ มะม่วงพันธุ์ไทยส่วนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยจะมีสีแดงนะคะ ดังนั้นพันธุ์แก้มแดงนี่ก็เมื่อสุกแล้วเห็นไหมว่ามันจะมีสีแดงแดงแต้มอยู่นะคะ ก็เป็นมะม่วงที่มีสีอันนึงที่จริงๆในประเทศไทยเนี่ยมะม่วงที่มีสีแต้มแบบนี้จะมีอยู่ไม่กี่พันธุ์นะคะ อีกพันธุ์นึงก็คงจะเป็นพันธุ์มหาชนกนะคะ ดังนั้นพันธุ์นี้ก็โอเคนะคะ เวลาเอาไปปลูกก็อนุรักษ์กันไว้นะคะ มะม่วงเทพรสนะคะ จริงๆคำว่าเทพรสเนี่ยก็มีหลากหลาย พืชนะคะ อีกอันนึงที่เคยได้ยินก็จะเป็น กล้วยพันธุ์เทพรสนะคะ ก็ ลูกลักษณะก็คงจะไม่ใหญ่มากนะคะ ลูกเล็กนะคะ มะม่วงโบราณส่วนใหญ่ลูกจะมีขนาดเล็กนะคะ เพราะว่า ถ้ามะม่วงใหญ่ๆหน่อยนี่คนก็จะสนใจใส่ ในการปลูกแล้วก็ ดูแล แต่ว่าก็ยังไงก็ตามนะคะ ก็คืออนุรักษ์มันเอาไว้นะคะ มะม่วงพันธุ์เทพรส พันธุ์ต่อไปเราก็มาดูพันธุ์มะม่วงมะลิลานะคะ มะลิลาเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ไง นะคะ ก็ต้องบอกว่ามะม่วงพันธุ์ไทยส่วนใหญ่ก็ลักษณะรูปร่างทรงแบบนี้แหละนะคะ มะม่วงมะลิลานะคะ ดังนั้นการจำแนกมะม่วงส่วนใหญ่แล้วก็จำแนกไม่ค่อยออกหรอกค่ะว่าลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ แต่จำแนกได้ที่รสชาตินะคะ มะลิลาค่อนข้างที่จะดกเลยปีนี้ มะม่วงเขียวสะอาดนะคะ ลูกจะค่อนข้างเล็กหน่อยนึงนะคะ แต่ว่า ชื่อเขียวบางทีมันก็ทำให้คนสนใจว่ามันเป็นมะม่วงมันหรือเปล่านะคะ จริงๆคำว่าสีเขียวสะอาดตัวนี้คือ ไม่เป็นมะม่วงมันนะคะ ออกลูกเป็นพวงลูกเล็กนะคะ ลูกเล็กแล้วก็ ดกมากเลยนะคะ เขียวสะอาด นี่คือมะม่วงขอช้างนะคะ ขอช้างเป็นมะม่วงลูกใหญ่นะคะ รสชาติพอใช้ได้ก็ปานกลางนะคะ เป็นมะม่วงลูกใหญ่ที่ จริงๆแล้วก็ไม่ได้เชิงเศรษฐกิจมากนักนะคะ เป็นชื่อพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะแปลกนะคะ ขอช้างนะคะ อาจจะมาจากลูกใหญ่ก็ได้มั้งนะคะ เรื่องของขอช้างนะคะ ก็มะม่วงพันธุ์นี้ก็ออกค่อนข้างดกลูกใหญ่นะคะ ใครอยากอนุรักษ์ไว้ก็นำมะม่วงพันธุ์ขอช้างไปอนุรักษ์ด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอครั้งนี้นะคะ ก็สอนถึงเรื่องการ จำแนกพันธุ์มะม่วงนะคะ ทั้งพันธุ์ไทยพันธุ์ต่างประเทศแล้วก็พันธุ์พื้นเมืองนะคะ ก็ ยังไงนะคะก็ติดตามคลิปหน้านะว่า จะมีการสอนเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้ความรู้กลับไปนะคะ ในเรื่องของการจำแนกพันธุ์หรือลักษณะพันธุ์ยังไงก็ได้เห็นลักษณะของผลนะคะ แล้วก็วิธีการจำแนกเศรษฐกิจนะคะ ว่าพันธุ์ไหนน่าปลูกไม่น่าปลูกยังไงนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามคลิปจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ